เราก็เลยจะมีสมาชิกช่องบ่าวอามตอกสดเพิ่มมาอีกหนึ่งคนคือประจำเดือนเจ๊เปรี้ยวไม่มาเนี่ยจะทำยังไง นี่ไงเนี่ยเจ๊เปรี้ยวจะตรวจเห็นไหมเนี่ยเจ๊เปรี้ยวจะตรวจให้ดูเลย
เอาไปตรวจดี
โอ้ย
มายืนฝอยอะไรอ่ะ
รู้สึกแบบใจโอ้ยฟังก่อนฟังก่อนใจหนึ่งก็ไม่อยากมีใจหนึ่งก็อยากมี
เออมึงไปตรวจให้ไป ถ้าตรวจนี้ไม่มั่นใจเดี๋ยวพาไปคลินิกเลย
อ่ามานั่งนี้
อะไร
มานั่งตรงนี้
นี่ก็ยี่เดียวนั่งไงเหรอ
ยืนก็ได้
มึงก็บ้าเนอะเฮ้ย
มานั่งตรงนี้เจ๊เปียวจะมีอะไรมาบอกเนี่ยโอ๊ย
อะไรวะ
เออเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่มากเลยเนี่ยเจ๊เปียวเครียดมากเลยนอนไม่หลับสามวันละ
จริงปะ
เออ แล้วมึงใส่อะไรอะเอาเอาออกไปไกลๆก่อนมาคุยธุระกันก่อน
เรื่องอะไรอะ เออทำไมมีอะไร
จะบอกดีไหมวะเนี่ย
ทำไมวะ
เครียด
อ๋อมึงอยากมีผัวสองคนโอเค
โอ๊ย
กูไม่ติด
เออ
เอา
เปิดรับสมัครสามีคนที่สองของเจ๊เปรี้ยว
โอเค
คอมเมนต์มาเลยนะคะ โอ๊ยได้สาระเกินไปแล้วนะ
ทำไมก็พูดมาดี
เออประจำเดือนเจ๊เปรี้ยวไม่มาเนี่ยจะทำยังไง
เอา จะรู้ไหมล่ะ หาหมอดิทำไมก็ต้องหาหมอไงคือปกติในร่างกายอ่ะ
โอ้ยเอาดีๆ
ก็เอาดีๆก็ดีๆนี่ก็สาระเนี่ยก็ต้องไปหาหมอดิเพราะว่ามันประจำเดือนไม่มากี่เดือนนะ
สามเดือนละ
เอา
ฟิลเหมือนน้องอิงออนเลย
สัก เอาทองเลยงั้น
มา ไม่ฟังก่อนยังไม่พูดอะไรเนี่ยมันมาแบบเหมือนน้องอิงตอนท้องน้องอิงออนไง
เอา แล้วมันมาแบบไหน
นิดๆหน่อยๆ
อ๋อเป็นซีสต์เปล่าจำเดือนมาไม่ปกติ
ซีดอะไร มันลูกเจ๊เปรี้ยวแข็งแรงดีจะเป็นซีดได้ยังไง
ยังไงแล้วพูดมาดิ
เออก็คือมันไม่มาไงก็ถามเนี่ยว่าจะทำยังไงดี โอ้แต่ถ้ามีคนที่สองเปรี้ยวยังไม่พร้อมนะเนี่ยน้องอิงออนก็ยังน้อยอยู่เลยใครจะช่วยเลี้ยง
เอาแล้วจะ ก็น้อง ก็น้องอ่อนอยากเลี้ยงน้องใช่ไหมก็เห็นอุ้มตุ๊กตาทุกวัน
โอ้ เออถ้ามีถ้าได้แฝดเจ๊เปรี้ยวจะตามใจบ่าวอามดีไหม
เฟดบ้าอะไร
เอ้าถ้าแฝดชายหญิงนะเจ๊เปรี้ยวจะตามใจทุกอย่างเลย
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่มีหรอกไม่ได้ทองหรอกมึงมั่วหรือเปล่าประจำเดือนมาปกติปกติแล้วเนี่ย
เออ ถ้างั้นเดี๋ยวเจ๊เปรี้ยวจะไปหาที่ตรวจครรภ์
ไปซื้อที่ตรวจมาตรวจเลยจะได้รู้ว่าทองหรือไม่ทอง
เออเดี๋ยวไปตรวจเออเดี๋ยวจะวันนี้
อ่ะไปซื้อเลยแล้วแล้วถ่ายคลิปนี้คือคือจะมาบอกความจริงใช่ไหม
เออ ไม่ก็ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานไงว่าประจำเดือนเจ๊เปรี้ยวไม่มา
อ๋อเพื่อมีน้องอะไรอย่างงี้
เออ เผื่อมีน้องแล้วก็เราจะได้แบบเอฟซี
แฝดสี่
ทุกคนจะได้รู้ไงว่าเราก็เลยจะมีสมาชิกช่องบ่าวอามตอกสดเพิ่มมาอีกหนึ่งคนหรือสองคนก็ยังไม่รู้นะแต่ที่แน่ๆอยากได้แฟนนะทุกคนเออแต่ถ้าไม่ได้นะ
แฝดสี่ อ๋อคลิปนี้คือถ่ายไว้เผื่อได้แฝดจะรู้แน่ว่าท้องใช่ปะ
เออ ก็ว่าท้องร้อยเปอร์เซ็นต์อะอะก็ประจำเดือนไม่มาต้องท้องสิ
เอาได้มึงไปซื้อที่ตรวจมาตรวจดิมีปะ
อ้าวมีอยู่ที่บ้านอะมีสามอันเดี๋ยวไปดูก่อน
อันนี้คือซื้อมาแล้ว
เออก็ซื้อมาไว้ก่อนไง
Holy shit เอาไปตรวจดิอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะมี น้องหรือเปล่า
มันก็ต้องมีอ่ะทุกคนประจำเดือนไม่มาสามเดือนมันก็ต้องมีใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ยเอาจริงดิ
สมาชิกของบ่าวอามจะเป็นชายหรือหญิงรอบนี้คอมเมนต์มาหน่อยเออ
เฮ้ยจริงเหรอวะเอาดีเอาดีๆนะนี่ไม่ตลกนะเว้ย
เนี่ย ถ้าเกิดท้อง
อันนี้อันนี้คือไม่ใช่คลิปแกล้งใช่ปะ
ไม่ได้แกล้ง
อันนี้คือไม่ใช่แบบคลิปว่าแกล้งแบบรอบรอบที่แล้วไม่ไม่ต้องเอานะแบบคน
เฮ้ย
feeling มีความหวังแล้วมึงมาดับฝันอะไรเงี้ยอย่าทำนะ เอาดีๆคลิปนี้คลิปอะไรพูดมาดิ
คลิปอะไร
คลิปแกล้งกูไหมเนี่ยมันใกล้วาเลนไทน์แล้วเนี่ยเออ
ไม่ได้แกล้ง ไม่ได้แกล้งนี่ไง
เพราะปกติเจ๊เปียกมันชอบแกล้งผมครับทุกคน
ไม่ได้แกล้งนี่ไงเนี่ยเจ๊เปียวจะตรวจเห็นไหมเนี่ยเจ๊เปียวจะตรวจให้ดูเลยเนี่ย
เฮ้ย
ตรวจให้ดูเลยเนี่ยทุกคน
ยาคุมหรือเปล่าวะเนี่ยยาคุม
ไม่ใช่ดูทุกคน เอฟ ซี บ่าบอกว่าเป็น
เออมึงรีบไปตรวจเถอะเร็วๆไปตรวจไปตรวจ
เออเดี๋ยวเจ๊เปียวจะไปตรวจนะคะทุกคนอ๋อถือกล้องไว้
เร็วเร็วดิ โอ้ยแม่งแกล้งกูแน่นอน
ตรวจไงวะ
ไปตรวจดิ
รู้สึกแบบใจโอ้ยฟังก่อนฟังก่อนใจหนึ่งก็ไม่อยากมีใจหนึ่งก็อยากมีทำไงดีวะทุกคนเพราะว่า
เออมึงไปตรวจเถอะไป เอางี้ไป
ไม่
มีก็มี
ไม่อยากไม่อยากมีเพราะว่ากลัวกลัวรักน้องมากกว่าน้องยิ่งออนไงเออ
น้องอิงออนก็รักน้องเหมือนกันเพราะว่าน้องอิงออนนะชอบชอบอุ้มตุ๊กตานะทุกคนเออถ้ามีก็ดีไงเราจะได้มีสมาชิกเพิ่มนะครับเราจะได้มีเอ่อเพื่อนๆนะครับมาเล่นกับน้องอิงออน
ไม่ โอ้ แล้วทำไมพี่ซื้ออะไรมาที่ดูกันแบบเยอะมาก
ใช่เหรอวะมึงซื้อมาถูกไหมเนี่ย
<laughs>
มึงซื้อจากไหนทำหมอยังเนี่ย
เขาบอกว่าแบบจุ่ม เร็วรวดเร็วง่ายแม่นยำมากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห
Holy shit เอาไปตรวจดี
โอ้ย
มายืนฝอยอะไรอ่ะถ้าเป็นถ้าถ้าตรวจนี้ไม่มั่นใจเดี๋ยวพาไปคลินิกเลยอะไรวะเนี่ยคลิปอะไรเนี่ยงงไปหมดละเจเปียเหมือนจะมาบอกนะครับว่าเอ่อมีน้องนะครับเพราะว่าสงสัยคือประจำเดือนไม่มาทุกคนเพราะว่าเห็นช่วงนี้เจ๊เปียวก็ดูโทรมๆนะครับคือ เห็นแบบผิวของเปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนแพ้ท้องครับทุกคน เนี่ยมันเข้าไปตรวจละคือถ้าเกิดว่าที่ตรวจอันเนี้ยที่มันซื้อมามันก็อาจจะไม่ใช่ที่ตรวจแม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์นะเดี๋ยวถ้าให้เจ๊เปียวตรวจออกมาแล้วเราก็จะไปตรวจที่คลินิกอีกทีนึงนะเพราะว่าประจำเดือนไม่มาสามเดือนเนี่ยมันตรวจขึ้นไหมวะ ต้องไปถามหมอดูนะนี่คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนแต่ถ้าเกิดว่ามีน้องก็จะดีมากเลยเพราะน้องอิงออนเนี่ยไม่มีเพื่อนเล่นนะครับเออน้องอยู่คนเดียวอยู่ที่บ้านอะเล่นกับตุ๊กตาอะไรเงี้ยก็เห็นแค่อุ้มตุ๊กตาโอ้โอ้โอ้น้องน้องอะไรเงี้ยเออเหมือนน้องอิงออนอยากมีน้องไงพอดีนะทุกคนถ้าเกิดว่าผมได้แฝดนะ ประวัติศาสตร์เลยนะครับทุกคนเพราะว่าโอกาสที่เราจะมีลูกแฝดเนี่ยมันยากมากๆเว้ยทุกคนหนึ่งในล้านหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ สี่กุมภาพันธ์นี้เป็นวันวาเลนไทน์เป็นวันแห่งความรัก เพราะฉะนั้นแล้วผมจะมอบความรักให้กับเจเปียวโดยการที่เราจะมีลูก ตื่นเต้นว่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูเจเปียวก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะทุกคนมันตรวจอยู่ในห้องนะ เจ๊เปรี้ยว
อะไร
ตรวจยังตรวจยัง
ตรวจแล้ว
นี่ตรวจง่ายจังอะ
เออแต่ทำไมมันไม่เห็นขึ้นเลยอะบาม
จะรู้ปะล่ะ
เนี่ยทำไมไม่เห็นขึ้นเลย
อ้าวอันแรกหรือเปล่ามันมีกี่อันอะมันให้มากี่อันอะ ไม่ปกติที่ตรวจครรภ์มันมีกี่อัน
ก็มีเยอะอยู่นะ
โอเคตัวต่อไปนะน้องเอามาเลย อยากรู้ว่าอันแรกอาจจะมีปัญหาหรือเปล่ามันมีกี่อันนะสามสี่อันใช่ปะ
อืม
มันใช่ที่ตรวจครรภ์ไหม
ใช่อันแรกผ่านไปไม่มี ทิ้งมันไป
โอเคไม่มีแต่ว่าที่ตัวอันแรกอาจจะมีปัญหาหรือเปล่าทุกคนเนี่ยผมจะนั่งรอเจเปียวจนกว่านางจะออกมานะครับเออจะได้รู้ไปเลยว่าเจเปียว มีน้องหรือเปล่า ปกตินะครับคนเราตรวจครรภ์เนี่ยใช้เวลากี่นาทีวะทุกคนคือผมไม่เคยตรวจครรภ์นะครับแล้วผมก็ไม่เคยหาข้อมูลเกี่ยวกับด้านนี้เลยนะครับทุกคนใครมีความรู้ก็บอกผมทีนะว่า อันที่เปรี้ยวใช้มาตรวจเนี่ยมันใช่ที่ตรวจครรภ์ไหมวะเพราะว่าผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับทุกคนเพราะว่ารอบที่แล้วที่เราเอ่อท้องน้องอิงออนนะครับที่เจเปรี้ยวท้องน้องอิงออนเนี่ย คือ ไปหาหมอเว้ย หมอว่าเจเปรี้ยวตั้งครรภ์ซึ่งตอนนั้นเราซื้อที่ตรวจครรภ์มาละ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์ไงก็เลยไปที่โรงพยาบาลแบนเตอร์ซาวดูนะปรากฏว่าเจเปียวท้องได้ห้าเดือนนะทุกคนผมเพิ่งรู้ตอนห้าเดือนนะคือเจเปียวปกติทุกอย่างเว้ยจนเดือนที่ห้าเนี่ยมีอาการแพ้ท้องอย่างรุนแรงนะครับช่วงนั้นที่ ท้องน้องอิงออนนะแต่รอบนี้คือประจำเดือนไม่มาสามเดือนเว้ยซึ่งมันก็ผิดปกติใช่ปะสำหรับร่างกายผู้หญิงณตอนนี้เนาะเออก็ให้ตรวจไปดูนะเผื่อแบบท้องจริงๆนะครับหรือว่าจะไม่ท้องหรือว่าท้องวะ หรือว่าไม่ท้องวะ แต่ช่างมันเถอะทุกคนตรวจดูเพื่อความสบายใจนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่สบายใจอีกเดี๋ยวเราพาไปตรวจที่โรงพยาบาลเลยหรือว่าคลินิกที่แบบเกี่ยวกับการฝากครรภ์ตั้งครรภ์อะไรเงี้ยจะได้รู้ไปเลยว่า เจ๊เปรี้ยวท้องจริงหรือเปล่า และผมจะได้มีสมาชิกเพิ่มอีกจริงหรือเปล่า โอ้ my god โอ้ลิชี่ผมดีใจจังเลยทุกคนผมจะมีน้องหรือไม่มีก็ไม่รู้นะ เฮ้ยมันนานจังวะ
โอ้มันไม่ขึ้นหรอก
ฮะ
<coughs> มันไม่ขึ้นอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันขึ้นขีดเดียวต้องใส่ไม่ท้องมั้ง
ใช่หรอ
เออแล้วทำไมมันไม่ขึ้นวะ
มันทำเดือนไม่มาสามเดือนเลยนะ
เออ
หาหมอปะ
หาหมอที่ไหนอะ
โรงพยาบาลไง
โรงพยาบาล ปวดท้องมากเลยวะ
ฮะ
ทำไมมันไม่ขึ้นวะ
จะรู้ไหมล่ะ
มันพังเครื่องตรวจพังหรือเปล่าวะหมดอายุเปล่าวะ
แล้วซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ซื้อที่ไหน
เดือนธันวา
ปีที่แล้วเดือนธันวา
ใช่ซื้อจากร้านขายยา
นะ คือแล้วซื้อมาตอนนั้นเนี่ยประจำเดือนมาปะ
ก็ยังไม่มาไงก็ซื้อแล้วมันก็ไม่ขึ้นเนี่ยจนถึงเดือนนี้ก็ยังไม่ขึ้นอีก
เดือนที่สามแล้วทุกคนมกรากุมภา ธันวาสามเดือนแล้วนะ
ก็สามเดือนแล้วมันยังไม่ขึ้นทำไมมันยังไม่ขึ้นหรือว่าเราเครียดมากจนประจำเดือนเราไม่มา มันก็ไม่น่าจะใช่นะมันก็ต้องควรที่จะมาให้เราเห็นแบบว่า เดือนที่สามเดือนไม่มามันก็ต้องมาเดือนใดเดือนหนึ่ง ซึ่งเดือนนี้มันก็ต้องมาใช่ไหมล่ะแต่มันยังไม่มาไงวันครบครบรอบประจำเดือนเจ๊เปียวจะมาก็คือวันที่ห้า อันนี้มันวันที่สิบเอ็ดแล้วมันก็ยังไม่มาอีกไง
เอาไงดีวะ
จะเอายังไงก็ต้องไปตรวจที่คลินิกไหม
โอเคเดี๋ยวเราจะไปคลินิกกันนะครับทุกคน
โอ้
คลินิกเกี่ยวกับการฝากครรภ์อ่ะวิจะสามเดือนนี้ไม่มาก็แปลกแล้วนะเว้ย
เฮ้ยแล้วเราจะทำยังไงดีพาไปนั่นแหละคลินิกนั่นแหละ
ไปตรวจอีกรอบหนึ่งปะมันหมดยัง
มันหมดตัวหมดแล้วสี่อันเนี่ย
จริงปะ
มันมีห้าอันเหลืออันเดียวอ่ะ
อืมโอเคเดี๋ยวผมไปตรวจให้เจ๊เปรี้ยวดีกว่าว่ะเผื่อแบบนางตรวจไม่เป็นนะทุกคนเดี๋ยวเราหาข้อมูลแป๊บหนึ่งนะ
โอ้ตรวจไม่เป็นยังไงเจ๊เปรี้ยวตรวจของน้องอิงออนอันเดียวยังขึ้นเลยหรือว่ามันต้องใช้ตอนเช้าวะเพราะว่าตรวจของน้องอิงออนเจ๊เปรี้ยวตรวจตอนตีห้า เป็นปัสสาวะแรกที่ออกจากร่างกายที่เจ๊เปรี้ยวไปอ่านใน Google นะ
เออหรือว่าเราจะตรวจตอนเช้าวะ
โอ้ ตรวจตอนเช้าอะไรแต่ว่าถ้าเกิดว่าแต่ว่าเพื่อนเจ๊เปรี้ยวอ่ะมันตรวจตอนกลางวันมันก็ขึ้นนะตอนที่มันท้องอ่ะมันทักมาบอกเจ๊เปรี้ยว
ไปไปตรวจใหม่
ไปตรวจใหม่ได้ไงเหลืออันเดียวแล้วตรวจอะไรอีกนักหนา
ก็ตรวจให้หมดเลย
จะเอาเยี่ยวที่ไหนมันตรวจล่ะเททิ้งไปแล้ว
โอ้โหลีชีต
ก็คือต้องรอตอนบ่าย
โอเคตอนบ่ายก็ตอนบ่ายทุกคน ไปกินน้ำเลย
เออ เออเดี๋ยวไปกินน้ำก่อน
ไปกินน้ำให้หมดขวดเลยวันนี้เราจะได้รู้จริงๆเลยว่าท้องหรือไม่ท้องนะทุกคนอ่ะกินให้หมดเลย กินให้หมดเลย
อืม
กินให้หมดดิ
มันก็จุกไงดิ
มันเป็นความรู้สึกยังไงวะ
ตอนนี้เจ๊เปรี้ยวอยากกินมะม่วงเปรี้ยวๆอ่ะเออแล้วเจ๊เปรี้ยวอยากกินอะไรรู้ไหมรังผึ้งเหมือนตอนที่ท้องน้องอิงออนเลยเออท้องน้องอิงออนเจ๊เปรี้ยวก็อยากกินรังผึ้ง แล้วก็มะม่วงจิ้มรสดีนะของโปรดเจ๊เปรี้ยวมากแล้วเมื่อวานเจ๊เปรี้ยวก็กินไปเพิ่งกินไปเนี่ยมะม่วงจิ้มพริกเกลือเอ้ยไม่ใช่รสดีเจ๊เปรี้ยวชอบมากเลยมะม่วงเปรี้ยวกินกับพริกเกลือเอ้ยรสดีมันอร่อยมาก เนี่ย
อุ้ยลูกจะมาเกิดหรือเปล่าเนี่ยช่วยบอกพ่อทีนะ
เออแล้วถ้าถ้าเรามีน้องเราจะตั้งชื่อน้องว่าอะไรดีอะยังคิดไม่ออกเลย
เฮ้ยเขาบอกว่าไม่ให้ตั้งชื่อ
อะไรก็ต้องเตรียมไว้ก่อน
เพราะว่า
ไม่เห็นน้องอิงออนไหม
การที่เราตั้งชื่อเนี่ย ทำให้น้องคนนั้นไม่อยากอยู่กับเราเว้ยมันเป็นความเชื่อโบราณหรือเปล่าผมอันนี้ผมไม่รู้นะ
โอ้โห ดูน้องอิงออนนี่คลอดมาได้เกือบหนึ่งเดือนยังตกลงชื่อกันไม่ได้อะทุกคนเออ
ก็ใช่ไงเราไม่ต้องตั้งชื่อถ้าเราตั้งชื่อน่ะมันจะไม่มีน้องมาอยู่ไง
เออเออเออไม่ตั้งก็ไม่ตั้งวะ
เออ โอเคเรายังไม่ตั้งชื่อนะเผื่อแบบมันท้องหรือไม่ท้องก็ยังไม่รู้ไงอือพอแย่ว่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราตรวจอีกทีหนึ่งตอนบ่ายนะทุกคนเดี๋ยวให้เจ๊เปรี้ยวกินน้ำให้หมดขวดแล้วก็น่าจะประมาณสิบนาทีน่ะเดี๋ยวก็น่าจะเริ่มมีอาการปวดฉี่นะ มันใช่เหรอถูกวิธีไหมเนี่ย
ถูกก็เขาบอกว่า ลองปัสสาวะใส่ถ้วยเจ๊เปรี้ยวอ่านแล้วใช่ไหมเออก็ทำตามเขาแล้วก็จุ่มไปยี่สิบวิเออก็ยี่สิบวิก็ดึงขึ้นมันก็ไม่มีก็จุ่มไปอีกมันก็ขึ้นแค่อันเดียวอะจะให้เจ๊เปรี้ยวทำยังไงก็มันไม่ขึ้นอะ หรือว่าเราต้องไปอัลตราซาวด์ ตรวจเลือด
ไม่ถ้าเราท้องสามเดือนอัลตราซาวด์มันขึ้นปะ
มันก็ต้องขึ้นดิเพราะว่าตอนท้องน้องอิงออนเราไปฝากตอนสี่เดือนมันก็ขึ้นถุงตั้งครรภ์สองใบแต่ได้น้องอิงออนมาหนึ่งคน เพราะหลุดหนึ่งไง รอบนี้ยังไงมันก็ต้องได้แฝดหรอนะไม่เชื่อเจ๊เปรี้ยวดิเจ๊เปรี้ยวอยากได้
โอเคเดี๋ยวเงียบ
แฝด โอ้เจ๊เปรี้ยวกำลังจะฝากของเจ๊เปรี้ยวไว้อยู่
เงียบ stop
โอ้ย
มาเหลือที่ตรวจสุดท้าย ถ้าสุดท้ายขึ้น ไปโรงพยาบาลไปตรวจเพื่อความชัวร์ถ้าไม่ขึ้นก็คือจบ โอเคตามนั้น
โอ้โห
ก็มีสองกรณี
โอ้โหเนี่ยเจ๊เปรี้ยวจะอุ้ม อย่างเงี้ย
ไม่อย่าเพิ่งคิดไปไกลเว้ยตอนเนี้ย ตรวจอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดว่าขึ้น
ไม่ต้องตรวจแล้วเจ๊เปรี้ยวว่าไปโรงพยาบาลเลยดีกว่า ไปตรวจให้คุณหมอวิจัยดูเลยดีกว่าว่าเพราะอะไรให้คุณหมอประเมินเลยดีกว่าที่ไม่มาเพราะอะไรหรือมีโรคอื่นแทรกซ้อนขึ้นมาหรือเปล่า
เออไปไปโรงพยาบาลเลยไป
เออก็เดี๋ยวเตรียมของ
ไปตอนนี้เลยไม่ต้องเตรียมหรอกไปเลย
โอ้โห ไปเลย
จะได้รู้เลยไปขึ้นรถ
เอากุญแจรถมา
ไปขึ้นรถผมก็ได้พาเจ๊เปียวไปตรวจที่คลินิกในตัวเมืองโคราชนะครับผมแล้วทางคลินิกนะครับไม่ให้ถ่ายหรือว่าบันทึกวิดีโอทุกเหตุการณ์ทุกกรณีเลยนะครับแต่ว่าทางคลินิกนะครับใจดีหน่อยนะครับให้ผลตรวจอัลตราซาวด์ของเจ๊เปียวมานะครับมันก็จะประมาณนี้เลยว้า โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะให้ดูผลตรวจนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะทุกคน เนี่ย โดนเจาะอะไรนะ
โดนเจาะเลือดเนี่ย
ดูดิ
ปวดแขน
เจ๊เปียวโดนเจาะนะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาจะโทรแจ้งผลตรวจมา
ช่วงเย็น
ช่วงเย็นๆบ่ายๆแผงอัลตราซาวด์ได้มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะกางให้ทุกคนดูนะอันนี้ผม ไม่รู้ว่าดูยังไงนะ
ๆนี่ไง
เนี่ย ดูยังไงวะ
ก็นี่แหละนี่แหละแต่ว่าต้อง
แล้วหมอบอกว่าอะไรข้างในอ่ะ
คุณหมอเราบอกว่าตอนเนี้ยมันอาจจะเป็นแบบว่าการตั้งครรภ์หนึ่งหนึ่งเดือนหรือสองเดือนอ่ะมันยังอาจจะยังไม่เห็นไปว่าเป็นถุงการตั้งครรภ์นะคะแบบเนี้ยมันอาจจะยังมองไม่เห็น ที่แน่ชัดเลยก็คือตรวจเลือดมันจะแน่ชัดจะได้ผลมาเลยว่าเราท้องกี่สัปดาห์กี่เดือนอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยมันไม่แน่คุณหมอสันนิษฐานว่าถุงตั้งครรภ์ของเจ๊เปียวอาจจะเล็กหรือเปล่าเพราะว่าผลตรวจเอาไปตรวจอยู่ประมาณสามชั่วโมงนะคะทุกคนได้เจาะเลือดเจ๊เปียวไปแล้วรอคุณหมอโทรมาอย่างเดียว
จบเลยนะครับทุกคนไม่เป็นไรนะถ้าไม่ได้ท้องก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเดี๋ยวเราทำใหม่ได้นะครับผม
ใช่
เพราะว่าพวกเราฟิตกันอยู่แล้วนะครับเช้าเย็นเช้าเย็นไปเลยนะครับใช่ปะคิดว่าไงโอกาส
ก็ห้าสิบห้าสิบแต่ที่แน่ก็อยากได้อะเพราะว่าน้องออนก็จะได้มีเพื่อนเล่นและเราเองก็จะได้สมาชิกของช่องบ่าวอามตองโสดเพิ่มมาอีกหนึ่งคน
โอเค หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้รอผลตรวจกับเจ๊เปรี้ยวนะครับมาทั้งวันนะครับสรุปว่าคุณหมอไม่โทรมาแจ้งผลนะครับโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยมันก็คาใจแบบนี้คุณหมอทำไมไม่โทรมาวะสวัสดีครับผมตอนนี้ก็เช้าอีกวันแล้วนะครับคุณหมอยังไม่โทรมาแจ้งผลตรวจเลือดเลยนะครับอะไรกันครับเนี่ยคุณหมอเจ๊เปรี้ยวยังไงวะฮะ
ก็นั่งรอเหมือนกันเนี่ยทำไมนานจังเลยบอกว่าสี่โมงยังจะโทรแจ้งงั้นนี่มันก็ต้องเช้าวันใหม่แปดโมงครึ่งแล้วก็ยังไม่มีโทรศัพท์จากโรงพยาบาลหรือก็คลินิกโทรมาเลยอ่ะ สรุปเขาตรวจได้หรือไม่ได้กันแน่
เออให้ผลตรวจอัลตราซาวด์มาแต่ว่าบอกรอผลตรวจเลือดสามชั่วโมงนี่มันจะครบสิบสองชั่วโมงแล้วครับยังไม่โทรมาเลยอะไรกันครับเนี่ย
เออ
โหแย่ว่ะทุกคนโอเคเดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าอีกผมจะมาอัปเดตนะครับทุกคนถ้าให้ทุกคนรอปิดคลิปเนี่ยผมบอกเลยว่าผลตรวจก็น่าจะยังไม่มาน่าจะมาชาติหน้าตอนบ่ายๆมั้งทางคลินิกนะครับได้ให้แอปพลิเคชันแบบนี้มานะข้อมูลส่วนตัวนะนี่มันมีผลตรวจอัลตราซาวด์ทุกอย่างเลยนะทุกคน
อ่าข้อมูลข้อมูล
เนี่ย วิดีโอหนึ่งวิโอ้โหใครจะไปดูรู้เรื่องวะนี่คือผลตรวจแลบนะ
นี่ ผลตรวจแลบมันออกมาแล้ว
เนี่ย
แต่ว่ามันไม่สามารถกดเข้าไปดูได้
แต่เปิดมา ใช่มันมันคืออะไรอ่ะ เนี่ย มีแต่ผลตรวจแลบนะครับแต่ว่าไม่มีใครโทรแจ้งนะครับเราก็นั่งรอต่อไปจนเช้าอีกวันละก็ยังเหมือนเดิมผมก็เลยคิดว่าน่าจะไม่ท้องแล้วมั้งถ้าท้องแล้วก็รอดูตอนแพ้ท้องอีกรอบนึงอ่ะช่วงสี่ห้าเดือนอ่ะ ใช่ปะ
ใช่
โอเค
ก็คือผล
ก็รอแบบมีหวังต่อไปอ่ะแค่สี่ห้าเดือนเองไม่นานหรอกผมรอได้นะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ถือว่าจิ๊บมีโอกาสจะเซอร์ไพรส์แต่โดนเซอร์ไพรส์กลับโดยการที่คุณหมอไม่แจ้งผลจะรั่วเลยทุกคนโอ้ยอะไรครับเนี่ย